ในดวงใจนี่ยอดมวยพันดุครับ ยอดเหล็กเพชรสอสมหมาย 50 ครั้งชนะ 33 แพ้ 15 แล้วก็เสมอ 2 ครั้งครับ
มวยคู่นี้นี่ถือว่าถูกคู่เลยนะครับมาดูกันนะครับว่าเกมการชกจะออกมาอย่างไรนะครับแอ๊ดเทวดานี่ก็อาวุธดีนะครับเตะต่อยแรงตี๋ใหญ่นี่ก็แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับโคจรมาชกกันในพิกัดน้ำหนัก116 ปอนด์ครับ
ตี๋ใหญ่ทีเด็ด99ก็คือตี๋ใหญ่สอปลื้มจิตนะครับหรือเพชรใหม่สอปลื้มจิต ต้องบอกว่าดังมาก่อนด้วยนะครับดังมานานแล้วครับ ตอนนี้มาอยู่ในการดูแลของเฮียตีทีเด็ด99นะครับ กรรมการชี้ขาดด้านบนครับปรีชาสาวิกันให้คะแนน3ท่านมีชัยวัฒน์ศรีวัฒนาจิรศิลป์ศิลรัศกุลแล้วก็ไพฑูรย์กบกลางครับนี่เป็นคู่ที่2นะครับ
เอาละครับยกแรกเริ่มขึ้นแล้วครับ
คู่นี้นี่ ต้องบอกว่าอีกคนนึงโอ้โหรวดเร็วว่องไวเลยนะครับแดงส่วนน้ำเงินก็กล้าแลกกล้าบวกครับอย่าลุกไปไหนนะครับเชื่อว่าคู่นี้นี่แฟนมวยที่ติดตามทางหน้าจอช่อง True for You แล้วก็ที่สนามมวยราชดำเนินน่าจะได้บิดกันหลายตลบครับ
นี่ครับน่าติดตามครับ แล้วก็นี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับกับ CPF Restaurant and Food Chain จำกัด ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่าง 5 ดาว บริษัท CP เมจิจำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอบคุณ GSV มวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับหรือต้องขอบคุณกับบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถ ใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย ขอบคุณเครื่องดื่มลิโพ พร้อมด้วยยาหม่องตราถ้วยทอง มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทอง ขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการจากบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกแรกนี่เริ่มจะขยับเข้าหานะครับตี๋ใหญ่แต่ก็ยังไม่ได้ออกอาวุธอะไรกันมากมายนะครับมีเตะเจาะยางทักทายกันเจ็บๆเหมือนกันมาดูว่าแอ๊ดเทวดานี่มวยขวานะครับแต่ตีนซ้ายหน้านั้นออกให้เห็นแล้วนะครับหนักแรงแม่นใช้ได้นะครับเอาแลกกันไปต่างฝ่ายต่างเน้นเจาะยางแล้วครับมาถึงตอนนี้
ยืนซดกันใกล้ๆเลยครับ แอ๊ดเทวดาในผลงานหลังๆก็มีแพ้แวววาวอวังพรมแพ้เพชรรุ่งสิทธิ์คุณโนดแล้วก็มาพลิกชนะขุนสยามไฟเตอร์ muaythai ด้วยนะครับล่าสุดนี่ไปโดนนับ8ยกแรกก่อนครับแล้วก็แพ้กับแพรวพราวเพชรพราวฟ้า ส่วนตี๋ใหญ่สอปลื้มจิตหรือทีเด็ด99เนี่ยมีแพ้คะแนน 3A สมศักดิ์ก่อสร้างแพ้คะแนนชนะศึกโรงเรียนกีฬาโคราชล่าสุดนี่แพ้หานสอศักการินครับก็ถือว่าแพ้บิ๊กเนมนะครับทางด้านตี๋ใหญ่ทีเด็ด99ครับ
นี่ครับ ก็ถือว่าทั้งคู่แหละครับ อยู่ในเกรดระดับหัวแถวในพิกัดน้ำหนักประมาณ รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทแหละครับ115 116 ปอนด์ นี่ครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับตี๋ใหญ่รุ่นพี่ชื่อเสียงดังมาก่อนครับแต่ว่าแอ๊ดเทวดานี่ก็ถือว่า เจอได้กับทุกคนแล้วครับเวทประมาณอย่างนี้ครับ115 116อ้าวขยับขยับยกแรกครับดูชั้นดูเชิงกันอยู่ครับ
ดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยก็ไม่ต่างกันมากแล้วครับคู่นี้ ขยับเข้าหานะครับตี๋ใหญ่แอ๊ดเทวดาก็ยังไม่รีบร้อนนะครับยังคุมเกมอยู่แล้วก็เจาะยางทักทายเจ็บๆมาแล้วครับฮุกซ้ายนะครับโอ้โหตี๋ใหญ่เล่นจังหวะคอยบวกเลยนะครับเรียกว่าชกในเกมตั้งรับแต่มีหมัดนี่บวกแรงเหมือนกันเอาคู่นี้ดูดีๆนะครับมีนับมีน็อกหรือ
นอกจากนั้นครับคาทัสยังมีรางวัลให้กับคนแพ้ที่หัวใจไม่แพ้นะครับคาทัสจะมอบให้ 3,000 บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายใน 3 ยกคาทัสพร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัสจัดให้ได้ไปต่อขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาตามกันต่อในยกที่2นะครับเริ่มจะขยับเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับตี๋ใหญ่ ขยับเข้าไปมีเตะเจาะยางแต่ดูว่าแอ๊ดเทวดาเองก็ยังไม่รีบร้อนแล้วครับอาศัยจังหวะนะครับมีลูกถีบมีหมัดหน้ามีแย่เอาไว้ดูว่าจะชกในเกมตั้งรับโอ้โหจะโดนเจาะยางลูกนี้นี่เล่นเน้นๆเจ็บๆเลยครับ
ประมาทกำปั้นกับลูกเตะขาของตี๋ใหญ่ไม่ได้นะครับ นี่เป็นนักชกอีกคนหนึ่งที่ลำหักลำโค่นยอดเยี่ยมครับแอ๊ดเทวดาก็ตามสไตล์ครับเป็นมวยจังหวะ2เป็นมวยฝีมือที่รอให้คู่ชกนี่เดินเข้ามาออกอาวุธก่อนครับแล้วรอดักจังหวะครับ
<laughs> นี่ครับ ยก2คู่2วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับกับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์นะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราในค่ำคืนวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับโอ้แต่ว่าเพิ่งยก2แต่ว่าตี๋ใหญ่ครับมาทักทายรุ่นน้องแบบหนักแรงเลยครับพี่อาลี
เรียกว่าพยายามจะเบียดจะเร่งแล้วนะครับมีเตะเจาะยางนี่โอ้เตะได้เจ็บๆหลายดอกนะครับกรรมการนะครับต้องเตือนนะครับให้ทั้งคู่ออกอาวุธกันให้มากกว่านี้แหละครับเชื่อว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนี่เกมน่าจะสนุกเร้าใจมากขึ้น แอ๊ดเทวดาเองก็ยังไม่รีบร้อนแล้วครับนี่แหละครับแข้งขวาเริ่มจะสาดใส่ได้สวยๆเหมือนกันครับ
พยายามจะ อยู่ไกลๆระยะหมัดของตี๋ใหญ่นะครับแอ๊ดเทวดา วันนี้จะเกิดได้ไม่ได้ครับพี่สุรัตน์ทัพทิมนรินทร์นี่นำมาเองเลยแข้งขวาหมัดโอ้โหเอาละครับ โดนเตะล้มทั้งยืนเลยครับ
โอ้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 มานี่ครับตี๋ใหญ่โอ้โห มาอย่าไปรับเยอะครับแอ๊ดเทวดาอาวุธรุ่นพี่เขาหนักแรงครับนี่ครับมาต้องชิงออกก่อนชิงออกก่อนนี่ครับโอ้ยมามีปัญหาแล้วครับโอ้
โอ้ โดนเจาะยางเข้าไปเม็ดนี้นี่แรงครับโดนสะสมนะครับเรียกว่าเจาะมาตั้งแต่ยกแรกๆเลยนะครับเอา ดูนะครับกรรมการยุติการชกเลยนะครับแล้วก็เป็นทางตี๋ใหญ่ทีเด็ด99นะครับเป็นฝ่ายชนะ TKO ไปเพียงยกที่2เท่านั้นครับ
นี่ครับ โอ้โหวันนี้มาดุเลยครับ แก ใช้แผนจู่โจมช่วงล่างแหละครับแล้วก็ได้ผลเลยครับย้ำไปเยอะๆย้ำไปหลายทีครับ โอ้โหนี่ครับ เนี่ยครับโอ้โห ก็ มา พอมันเกิดอาการขัดอาการเจ็บแล้วครับมันก็ทั้งการยืนการทรงตัวการจะออกอาวุธนี่มันก็ไม่ถนัดไปหมดแล้วครับโอ้โหดู เนี่ยครับหนักแรงจริงๆครับ